เตรียมต่อไปเลย เตรียมต่อไปเลย เร่ง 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 เตรียมต่อไว้
เมืองกันนะ
อยู่ในชุมชนบ่มี
คนอยู่นะครับ มาพี้เบิด บ่มีผู้เฝ้าบ้าน ผลงานสิเป็นจังได๋โปรดติดตาม กระรอกน้อย เรียบร้อย สีของคนละสี คุย สีของ เดี๋ยวอ้ายครับ ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้เยอะๆ เป้าหมายคือเลข 470 ขอทีมงานกระรอกน้อยจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป สาม สอง หนึ่ง ไป แก้ไขนะ แก้ไขนะ พอ ปัญญา มันบ่เข้าหลอด มันปาดบ่ ปาดบ่ ผิดบ่ มาแก้ไข
เตรียมต่อไปเลย เตรียมต่อไปเลย เร่ง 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 เตรียมต่อไว้
58 ไปเอาที่ละเงินข้างขายแสน
เอาสายออกก่อนนะครับ ต่อสายออกก่อน ต่อนะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังเช็คอยู่ ทางไฟเพิ่นกำลังเช็คอยู่ ว่าจุดใดหม่องใดมีปัญหา ตามที่จริงแล้วถ้ามีปัญหาเรื่องต่อ ไฟจะต้องเข้าหลอด นี่คือเริ่มต้น เช็คมันก็ นี่นะพี่น้องอย่าเข้าซอยผิดเด้อเด้อ ถ้าเข้าซอยผิดบ่เห็นกัน แต่พี่น้องมาบอกว่าเพิ่นไปหั่นไปนี่ บ่มาอยู่หม่องเก่านะ บ่แม่นนะครับ เพราะว่าท่านเข้าซอยผิดนะครับ ครับ อันบักเงาะ 3 กิโล 3 กิโล 6 ขีดนั่น จักสองถุงเนี่ยเด้อ บักเงาะนั่น นะโมพุทธายะ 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 สุรัจยันเตสีหุย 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 ขอให้บั้งไฟของแก๋แดเบิกฟ้าขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ด้วยเถิด ด้วยเถิด สาธุ ขอให้ทีมงานแก๋แดเบิกฟ้า จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ดันไปเลย ดันไป เบาๆ ลูก เบาๆ เบาๆ เบาๆ
โอ้ มาคือแฮงคักแท้หมอ
บ่แฮงดอก แต่มันบ่แฮงมันสิขึ้นได้
เออ ดากแดงบ้าล่า
มันบ่แฮงเขาว่าอ่อนอีก
เออ โหดมันห้า เบนลูกเบน เอาละ เอาละ เอาละทิศ เอาละ พอ
ยังบ่ทันได้เวลา อ่ะ โยกลูกโยก โยกลูกโยก เอาแล้ว
นั่น
เอาแล้ว
ติดเรียบร้อย ไผเป็นไผ
บอกยากเหลือเกิน
ได้มากน้อยส่ำใด โปรดติดตามเบิ่งนำกันไป รายงานกันนะหมู
หัวไฟยังบ่เปิด
เออ มันมานั่งเปิดแท้ เป็นบั้งไฟที่บินได้ดี โล่งพอประมาณนะ เบิ่งกันไปเรื่อยๆ นะครับ
หัวไฟเปิดเรียบร้อย
ทำคะแนนได้หลาย ขอให้ทีมงานโตซ่า ฟ้า เที่ยงตะวัน จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป
ไปค่ะ มาดูกันต่อ พี่อย่างเดียวนะพี่น้อง
หมัดเด็ด ที่มอบให้พี่ให้น้อง ได้มากน้อยส่ำใดโปรดติดตาม
การเดินทางเนียบมากๆ
ออกลาลาออก เขาสู่หลังคา
ลุ้นกันไป ล่างออกเกียร์ล็อก
แน่
บินได้สูงมากๆ
ตรง
ๆ เอาล่างออก
ข้อโต้ข้อสู้ดีเยี่ยมมากๆ
ไปลูกไป โอ้ย ลำโต มาคักมาแน่แท้ ก็ขึ้นคือกันครับเนี่ย ขึ้นคือฟ้าขึ้นตะวันครับ น้ำผลไม้